พี่อุ๊ผู้เชี่ยวชาญด้านผมหงอกกับสมุนไพรแก้ ผมหงอก EP 6 ค่ะ นั่นก็คือทุกคน 6 เลยค่ะ ขิงค่ะ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าขิงมีสรรพคุณช่วยในเรื่องอะไร แก้อาการอักเสบต่างๆ ใช่ไหม แต่ทุกคนรู้ไหมว่าขิงอ่ะยังช่วยบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ลดการเกิดผมหงอกได้ด้วยแหละนะคะ วิธีก็คือการนำขิงมาบดผสมกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วใช้หมักผมเป็นประจำค่ะนะ จะช่วยชะลอการเกิดผมหงอกให้เราได้ ลดการเกิดผมหงอกของเราได้นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะเฮ้ยวิธีนี้ยุ่งยากเกินไปค่ะ ทุกคนพี่อู้แนะนำเลยค่ะนะ ตัวนี้เลยค่ะ มาร์คปิดหงอกผมเงาสวยของ 4YL ค่ะนะ เพราะว่าเขาทำมาสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ มีสมุนไพรถึง 13 ชนิดจาก 5 ประเทศเลยแหละทุกคนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องนะคะ แก้ไขปัญหาผมหงอกค่ะ ถ้าใครสนใจก็นะคะ กดสั่งในตะกร้า TikTok Shop ใต้รูปโปรไฟล์ของพี่อุได้เลยค่ะ ลองไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลอย่างไรก็มาเม้นแบ่งปันเพื่อนๆของเราได้ค่ะ